สวัสดีครับ มาดโม อิเล็กทรอนิกส์ชาแนลครับ วันนี้มาเฉลย ตระกูล inverter ตระกูลนี้ครับ DACJ ที่เป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ จะเปิด เป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ผมเห็นในสมาชิกในกลุ่มนี้ว่า พบกับปัญหาที่ว่า ดึงโหลดไปประมาณ 400-500-600 วัตต์ แล้วตัด ที่ผม ได้บอกไปว่าเขา limit วัตต์มา วันนี้จะมาปลดล็อกครับ ท่านใดก็ทำตามได้เลยครับ ถ้าเป็น นี้แกะออกมา เฉลยเลยนะครับ จะมีปุ่มอยู่ มันจะมีปุ่ม up กับ เซตครับ มันจะมี2ปุ่มที่ ปุ่ม down ไม่ได้ใส่มานะครับ ให้ ตอนท่าน เซตท่านระวังไฟดูดด้วยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันมาก แต่ ของผมทำให้โวลต์ต่ำมันจะไฟ 220 จะไม่ออก ก็ไม่เป็นอันตราย แต่ถ้าใช้จากแบตมันจะออกมาเลยครับ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยครับ ก็กดปุ่มเซต แช่ไว้ประมาณ 2-3 วิ กดแช่ไว้ครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ มาหน้านี้ แล้วก็กดตรงปุ่มเซตนะครับทีละครั้ง อันนี้ มันสามารถตั้ง12 24 36 48 มันแล้วแต่ระบบ ที่ว่าหม้อแปลงเขาพันมาครับ อันนี้เป็นระบบ 12 ถ้าเรากด 1 ที เราจะตั้งเฮิร์ตซ์ กด ตั้งอุณหภูมิขึ้น หรือลงที่เรา limit ไว้ ถ้าถึง 75 องศา ก็จะ shutdown ครับ ก็ มันจะ หยุดจ่ายไฟออกเหมือนกัน ถ้าอุณหภูมิสูง เราจะตั้ง 85 ก็ได้ แต่ทางโรงงานเขาตั้งมา 75 ครับ กดอีกทีหนึ่งปึ๊บ เห็นไหมครับ นี่คือเขา limit วัตต์ไว้ ที่ 600 นี่คือ สมาชิกที่เจอปัญหาเรื่อง ทำไมจ่ายโหลดแล้ว พอ 400-500 วัตต์แล้วตัด นี่ครับคือเหตุผล เป็นความลับนะครับ เขา save ให้อินเวอร์เตอร์ ไม่ให้ทำงานหนัก ถ้าเราจะปรับขึ้น เราก็จะปรับ อย่าเกินกำลังวัตต์ ที่เขาระบุมาครับ ใช้สักครึ่งหนึ่งครับ เรามาตั้ง กด ปุ่มด้านล่างนะครับ ปุ่มอัพเนี่ย ปุ่มนี้ อันปุ่มบนนี่เป็นปุ่มเซต ตระกูล Cj Da ที่หน้าจอเป็นแบบนี้มันเหมือนกันเลยครับทำเหมือนกัน กด 700 วัตต์เห็นไหมครับ 800 วัตต์ผมจะเซตไว้ เครื่องนี้ เอาสัก 1,000 วัตต์พอ เซต แล้วก็กดปุ่มเซตอีกทีนึงครับปึ๊บ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า มันเซฟไว้ เราก็กด เราปิดเครื่องก็ได้ครับปิดเครื่อง ปึ๊บ แล้วก็เปิดใหม่ คลิปจะยาวหน่อยครับ แล้วเราก็มากดเช็คดูว่ากดปุ่มเซตแช่ไว้ ใช่ที่เราเซฟไว้ไหม ระบบ 12 50 เฮิรตซ์ อุณหภูมิ 1,000 วัตต์เห็นไหมครับอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรากดเกินล่ะ สมมุติเรากดเกินมันจะถอยไม่ได้ครับเพราะว่าปุ่มดาวเขาไม่ได้ต่อให้มา 1,300มันสามารถตั้งได้ถึง 8,000 วัตต์นะครับมันสำหรับ เพราะว่าไมโครคอนโทรลเลอร์เขาเขียนมาให้มันครอบคลุมได้พวกระบบ 48 โวลต์ 6,000 ถ้าเราตั้งเกิน เกินกำลังมันก็จะพังนะครับ เพราะว่าถ้ามันก็จ่ายได้จริงนะครับ 8,000 วัตต์สูงสุด เรากดเกินทำไงนะครับมันจะ ถ้าเรากดออกมันก็จะเซฟเลย ถ้าเรากดออกกดเซตปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับ กดเข้าไปใหม่ 12 8,000 วัตต์เห็นไหมครับมันเซฟเลย ทำยังไงทีนี้ วิธี แก้กลับมาคืนจากคืนค่าโรงงาน ปิดครับ แล้วก็ปลด คือเคลียร์ไฟออกให้หมด ในตัวเครื่องมันครับ ปลดแบตเตอรี่ออก แล้วก็เปิดเครื่อง ปึ๊บ รอแป๊บหนึ่งให้มันดึงไฟออกจาก คาปาให้หมด สักครู่ครับ แล้วก็ โอเคแล้วก็ ต่อแบตแต่ผมใช้ supply ครับผมปิด สวิตช์ไว้ แล้วก็ปิด แล้วก็ปล่อยไฟเข้าไปไว้ใหม่ แล้วก็เปิดใหม่ครับ ปึ๊บ ท่านที่ใช้แบตเตอรี่ระวังนะครับเวลาเปิดปุ๊บไฟ220มันจะออกแต่ของผมมัน สามารถทำให้ แบต low volt มันจะตัดไว้ก่อน แล้วก็กดมา กดปุ่มเซตใหม่ครับ 2เห็นไหมครับนี่คือการเคลียร์คืนค่าโรงงาน มันจะกลับมา แต่ถ้าไม่เคลียร์ไฟในตัวมันมันจะไม่กลับมาครับมันจะ save อยู่งั้นนะครับ ท่านใดพบปัญหานี้เข้าไปแก้ไขได้ตนเองได้ เดี๋ยวผมจะลงไว้ใน YouTube นะครับ เผื่อท่านที่ กำลังแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้ ช่างบางท่านอาจจะยังไม่รู้ก็เป็นได้นะครับ ก็เป็นข้อมูล แล้วก็ตั้ง เอาใหม่ครับ กดปุ่ม อัพ ปุ่มด้านล่าง เพื่อเลื่อนขึ้นเลื่อนวัตต์ขึ้น เครื่องนี้ผมจะ limit ไว้แค่ 1000 วัตต์ครับ แล้วก็กดเซต ปั๊บ แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมจะ test load ให้ดูเวลามันตัด ถ้าไม่มีเวลา ก็ไม่มีครับ โอเคเครื่องนี้ได้ซ่อมเสร็จที่เรียบร้อยเตรียมส่งครับ ตัวนี้ ไฟเกินครับ ช็อตระเบิดตูมตาม ปลาระเบิดหมดกระจุยกระจายหมดเลยครับ น่าจะโวลต์ไหล โอเคครับขอบคุณมากครับ9 นาทีเลยครับ